สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็วันพฤหัสนะครับผมที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับ จี ที เอ V Online นะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมก็จะพาไปดูนะครับว่ามันมีการอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผม พร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับมันจากรถข้างหลังของผมก่อนเลยนะครับผมในสัปดาห์นี้นะครับผมข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นตัวชิโนบินั่นเองนะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แพงที่สุดนะครับผมของอ่าคลาสมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ อ่าเป็นรถที่สวยมากๆนะครับผมเป็นเอ่อน่าจะในต้นแบบนะครับผมดูจากรูปทรงภายนอกอันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูวิกินะครับผมก็น่าจะเหมือนเอ่อ Ninja สี่ร้อยนั่นเองนะเพื่อนๆอ่ารูปทรงนะครับประมาณนะฮะคล้ายๆ Ninja สี่ร้อยเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็น Flash จี ที นะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ขับดีโคตรๆนะครับผมแล้วก็ถูกนำมาออกจากเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็ลองมาจัดดูนะครับลายนี้ไม่ใช่ลายแรนะครับถ้าใครที่มีรถอยู่แล้วก็จะรู้นะครับ อ่าเพราะผมก็เคยแต่งลายนี้นะครับที่ผมรู้หลักๆเลยนะครับอ่าเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับผมอ่าแต่อีกจริงๆมันมีอีกคันหนึ่งที่ขับดีแต่คันนี้อ่าก็ขับดีเช่นกันนะครับหน้าค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยออกแนวค่อนข้างเบานะครับถ้าไปเล่นสนามที่แบบเป็นโค้งเยอะๆคันนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่าก็ทั้งสองคันก็จริงๆก็เป็นรถที่ดีมากๆนะครับสมรรถนะรถนะครับถึงคันนี้จะแพงที่สุดในเกมนะครับแต่ก็ถามว่าแรงที่สุดไหมก็ไม่ได้แรงที่สุดของมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าก็ความเร็วก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับเป็นรถที่ยกล้อค่อนข้างมันใช้ได้เลยนะครับแต่งได้หลายแบบนะครับผมอ่าทั้งสองคันก็เป็นรถที่แจ่มมากๆนะครับแต่แค่คันนี้ออกไปแล้วนะครับคันนี้ยังไม่ได้ออกนะครับผมโอเคครับผมใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะเป็นรถที่สวยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในร้านค้านะครับผมว่ามีรถอะไรมาใหม่กันไหมนะเพื่อนๆ โอเคผมเริ่มจากร้านดีเจนะครับร้านดีเจเนี่ยรถมาใหม่ไม่มีนะครับผมก็อ่ามี Power Surf ครับผม Power Surf เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองนะเพื่อนๆราคาลดจากล้านหกเหลือล้านหนึ่งนะครับประมาณประมาณห้าแสนเลยใครอยากได้อย่าลืมไปจัดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่แรงมากของมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าไม่นับถ้าไม่นับการยกล้อก็ถือว่าแรงที่สุดแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆ อือหือ ร้านรีเจนนะครับก็คือไม่มีรถมาใหม่นะครับผมแล้วก็ลดราคาน้อยมากๆนะครับผมเป็นการลดแค่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะสี่ประตูก็ไม่ไม่ลดราคานะครับผมแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับมี Power Surf ครับผมลดราคาจากล้านหกล้านหนึ่งนะครับแล้วก็มี Shinobi นะครับผมสองล้านสี่เหลือล้านเจ็ดนะครับจากรถที่แพงสุดก็ลดลงมาเหลือล้านเจ็ดแล้วนั่นเองนะเพื่อนก็แสดงว่าสัปดาห์นี้ต้องมีอะไรเกี่ยวกับ เอ็ม ซี นะครับเพราะ เอ็ม ซี เป็นพวกแนวมอเตอร์ไซค์ขับนะอ่า Regen นะครับมีรถแค่สองอย่างนะเพื่อน ร้าน Southern ครับผมก็ไม่มีรถมาใหม่นะเพื่อนๆแต่ว่าลดราคาจะลดกันไหม อ่ารถสองประตูไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับเพื่อนๆสี่ประตูกันหน่อยครับ สี่ประตูก็ไม่ลดราคานะครับผมออฟโรดครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ Luxury ครับผมก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับผมก็อ่ากากอยครับผมลดราคานะครับจากแสนสองนะครับสำหรับราคาเต็มครับลดเหลือเจ็ดหมื่นสองนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่อ่า ยังไม่ปลดราคานะครับใครปลดราคาแล้วก็จะซื้อในราคา ห้าหมื่น เองนะครับผมเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับที่ยกล้อและแรงมากเลยและสามารถนำไปอัปเกรดนะครับผมใน Arena War ได้ด้วยนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ Special พวก Go Kart ก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ไปดู War Stock กันหน่อยครับผม War Stock ก็ไม่มีเครื่องบินหรือว่ายานรบอะไรมาใหม่นะเพื่อนๆอืม โหไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับผมไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับ ไปดู อ่า Dynasty เอ นะครับผม Exclusive นะครับผมพวกตึก ซี อี โอ ตึก Agency นะครับผมก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ไปดู Made Bank นะครับผม ดู Clubhouse นะครับ Clubhouse ลดราคาตามคาดเลยนะครับเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ลดราคาก็ตามด้วย Clubhouse นะครับผมแสดงว่ากิจกรรมต้องมีอะไรให้ทำแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ Clubhouse ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนเราจะได้ไปดูว่าเผื่อมีธุรกิจนะครับของ เอ็ม ซี ลดราคากันด้วยนั่นเองนะเพื่อนผมก็จะซื้อไปก่อนเลยนะครับไม่ต้องแต่งอย่างอื่นเลยนะโอ้ของแต่งลดราคาด้วยนะตอนแรกว่าจะไม่แต่งนะครับแต่ว่าของแต่งลดราคาด้วยนะเพื่อนดูดิ ของแต่งลดราคานะครับผมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใครที่อยากได้ก็ลืมอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะเพื่อน อืมเปลี่ยนชื่อซะหน่อยนะครับผม โอเคเราก็กดแต่งไปเลยล้านหนึ่งนะไปดูดิแต่งเต็มเลยนะล้านหนึ่งเองนะครับกดซื้อไปเลยเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คซะหน่อยว่ามีอะไรอัพกันบ้างนะเพื่อน โอเคเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันต่อดีกว่านะครับผม Dynasty เอ ครับพวก High End Apartment นะครับแล้วก็ลงรถห้าสิบคันก็ไม่ลดราคานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูเบนนี่กันหน่อยฮะ เบนนี่นะครับผมก็ อืม ไม่มีอะไรลดราคาเลยนะครับแล้วก็ไปดูที่ Arena War กันต่อดีกว่านะครับเผื่ออาจจะมีไงเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะอันนี้ครับผมกากอยนะครับ แบบเดียวคือแบบเดียวกับร้าน Southern เลยนะเพื่อนๆบางคนที่ซื้อจากร้าน Southern มาก็สามารถมาอัปเกรดได้เช่นกันนะไม่จำเป็นว่าต้องมาซื้อที่นี่เท่านั้นนะเพื่อนๆก็มีกากอยนะครับผมเอามาลดราคานะครับของ Arena War นะครับผม ก็สามารถไปอัปเกรดกันได้นะครับ อืมไปดูพวกเครื่องบินฮออะไรพวกนี้กันหน่อยนะ ไม่มีอะไรลดเลยนะครับแล้วก็ไปดู ร้านพวกเรือนะฮะ เรือก็ไม่ลดนะครับเรือยอชต์ก็ไม่ได้ลดราคานะครับ แล้วก็ไปดูนะครับจักรยานนะครับจักรยานก็ยังนิ่งอยู่นะครับจักรยานห้าหมื่นก็ยังมีให้ซื้ออยู่นะครับผม ก็น่าจะหมดแล้วนั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับอ่าในร้านค้าของตัวเกมนะครับ ก็คงไม่มีอะไรให้เราดูแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูร้านพี่เหม่งซีเมียนดีกว่านะเผื่อมี อะไรมาใหม่นะเพื่อนๆนะหรือว่ารถอะไรต่างๆลายเลๆนะเพื่อนโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาร้านพี่เหม่งซีเมียมเรียบร้อยแล้วครับผมรถข้างหน้าของผมนะครับก็เป็นสกูตเตอร์นั่นเองนะเพื่อนอ่า Fujiro Mod นั่นเองนะเพื่อน Fujiro Mod นะครับเป็นรถที่เอาออกไปแล้วนะผมเป็นสกูตเตอร์ที่เอาออกจากเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมานะผมเป็น บี เอฟ Raptor นั่นเองนะครับ บี เอฟ Raptor เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาตีว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วยไหมนะเพื่อนๆแต่ว่ามันลดราคาอยู่ด้วยนะครับผมประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านี่ครับผมราคานะครับประมาณ สามแสน นะครับผมใครที่อยากได้ก็ลองไปอย่าลองไปจัดกันนะครับก็คือเป็นรถที่ขับแบบปั่นๆอยู่เหมือนกันนะเออผมค่อนข้างชอบนะครับแบบมันดูรูปทรงมันดูปั่นๆด้วยนะอ่าคันต่อมาครับผมเป็นไซโคนนะครับไซโคนคันนี้นะผมเป็นรถที่เอาออกจากเกมไปแล้วนะครับเป็นรถอ่าแนวๆรถไฟฟ้าไม่ใช่แนวๆนะแบบรถไฟฟ้าเลยนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับล้อก็เป็นล้อที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัวไซโคนเองนะครับผมเพราะว่าเอาตรงๆเลยคันที่คันนี้ตอนตอนแรกก็ยอดฮิตนะเพื่อนๆแต่พอการมาของ Virtus นะครับก็เลยทำให้ไซโคนนะไม่เป็นที่จับตามองสักเท่าไหร่นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าคันต่อมาผมเป็นโชทาโร่นั่นเองนะครับผมโชทาโร่คันนี้ไม่ได้ลดราคานะครับแต่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เรืองแสงนั่นเองนะเพื่อนดูดิราคาสองล้านสองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับผมแต่ว่าก็รูปทรงค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับคันต่อมานะครับผมก็เป็น Power Surge นะครับที่ลดราคาอยู่ในตอนนี้นั่นเองหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั่นเองใครที่อยากลองว่ามอเตอร์ไซค์ต่างๆเป็นยังไงก็สามารถมาลองได้ที่ร้านของพี่เหม่งซีเมียนเลยนะครับ เพราะว่าร้านพี่เหม่งซีเมียนเนี่ยเอ่อเอารถมาใหม่นะครับที่ถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยพูดว่าอย่าอย่าเรียกว่ารถใหม่นะเรียกว่ารถเอาออกไปแล้วนะครับผมมาหมดสามคันนะครับมีสกูตเตอร์คันนี้นะครับผมมี บี เอฟ Raptor นะครับแล้วก็มีเอ่อไซโคนั่นเองนะครับผมสองคันนี้ก็ยังมีขายในร้านค้าปกตินะครับแต่ว่ามีแค่ Power Surge คันเดียวนะครับที่ลดราคานะครับโชตาโร่ก็ไม่ได้ลดราคานะครับผม อ่าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับไซโคนนะครับผมแล้วก็สกูตเตอร์คันนี้นะเพื่อนๆอ่า โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูใน แอล เอส คามิกันต่อเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ใน แอล เอส คามิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวมาดูรถที่สามารถ test ได้ได้ในสัปดาห์นี้กันนั่นเองนะเพื่อนๆก็เป็นนะครับผม <laughs> อิกกี้นั่นเองนะเพื่อนๆอ่าคันนี้นะครับผมอ่าขออภัยนะถ้าอ่านชื่อผิดนะแต่ว่าเป็นคันที่ผมชอบมากๆนะครับผมคล้ายๆนะครับผมคล้ายๆในชีวิตจริงนี่คล้ายๆ Ducati Scrambler นั่นเองนะครับผม สวยมากนะครับแล้วก็ขับดีมากนะครับถ้าคุณไม่แต่งดีๆนี่คือขับมันใช้ได้เลยนะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมค่อนข้างชอบนะครับแล้วก็ถูกเอาออกจากเกมไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Ducati Scrambler คันนี้นะครับผมคันต่อมานะครับผมเป็นเอ่อ River นั่นเองนะครับ River เนี่ยราคาประมาณล้านแปดนะครับสำหรับในร้านค้าที่วางขายนะครับคันนี้ก็ไม่ได้มีลายเลหรืออะไรนะครับแต่หลักๆคันนี้นะเพื่อนๆมันเป็นเหมือนมอไซค์ custom ครับเพื่อนๆแล้วก็อ่าดูเพื่อนเพื่อนๆดูตรงข้างหลังนะเป็น Pro Arm นะครับแล้วก็เป็นล้อที่เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่สามารถแต่งได้นะครับ ผมผมชอบมากเลยนะครับในบรรดามอเตอร์ไซค์นะยิ่งทรง naked ผมบอกเลยคันนี้กินขาดเลยนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ในเกม GTA V Online นะครับผมผมให้คันนี้เป็นอันดับหนึ่งของผมเลยนะครับเพราะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่แบบเป็นแนวทรง custom ไงผมชอบแนวนี้นะครับผมแล้วก็ข้างหลังด้วยโปรอาร์มด้วยก็สวยมากๆเลยนะครับแต่คันนี้ไม่ได้เอาออกนะครับผมย้ำก่อนนะครับยังมีวางขายร้านรีเจนปกตินะครับผมคันต่อมานะครับผมเป็น Ferrari นั่นเองนะครับผมหรือว่าอ่า Gottick Cheetah นั่นเองนะครับผมอ่า เป็น Gottick Cheetah ปกติตัวปกตินะครับผมผมบอกก่อนนะเป็นตัวปกตินะครับที่ถูกนำเข้ามาในเกมตั้งแต่เกมเปิดเลยนะเมื่อสิบปีก่อนยันปัจจุบันเลยนะครับก็ว่าได้นะครับผมเพราะคันนี้ผมเคยจับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะจับมาตั้งแต่ตอนผมเด็กๆแล้วตอนผมเล่นออฟไลน์อย่างเดียวแล้วนะครับก็เล่นค่อนข้างบ่อยใช้ได้ก็จะไม่เห็นว่าผมขี่เลยนะครับเพราะผมขับมาอย่างยาวนานนั่นเองนะเพื่อนเพราะเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมถือว่าใช้ได้นะครับและใครที่เป็นสายสะสม Ferrari ก็น่าจะชอบกันด้วยนะครับและคันนี้ก็ถูกนำมาออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้มาวางขายแล้วก็สามารถมาซื้อกันได้นะเพื่อนดูในลายก็สีก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ปกติถ้าผมขี่ Ferrari ก็สีแดงล้วนอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนสีอื่นเลยนะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับผมเป็นคันซูเปอร์ดูถือว่าใช้ได้ราคาไม่ถึงล้านด้วยนะครับอ่าไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูรถที่ test นะครับผมโอ้โหรางวัลนะฮะเป็น <laughs> โอ้สามล้อซิ่งนะครับผม <laughs> มาเป็นคันนี้นะผมบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นรถที่ถูกออกจากเกมไปแล้วนะครับแต่ก็เป็นรถที่ไม่ใช่ยอดฮิตเลยนะผมบอกก่อนเลยนะต่อให้วางวางขายอยู่ก็ไม่ใช่ยอดฮิตเช่นกันนะเพื่อนแต่ตอนนี้ก็สามารถอ่ามาเป็นรางวัลนะครับใครที่อยากได้ก็ต้องมาเล่นรางวัลเขาเท่านั้นนะถึงจะได้ฟรีนะครับโอเคคุณต้องเล่นให้ได้นะครับผม top หนึ่งนะครับ แอล เอส Kami Series Race นะครับผมสองวันนะครับเท่ากับว่าคุณแค่เล่นตอนนี้เนี่ยกำลังดูคลิปผมเนี่ยครั้งเดียวแล้วคุณก็ไปเล่นพรุ่งนี้เย็นอีกรอบหนึ่งนะครับคุณก็ได้คันนี้แล้วนะเพื่อนง่ายมากๆเลยนะครับถ้าใครมีเพื่อนสองคนนะครับก็ถือว่าแป๊บเดียวเองนะครับคุณแค่สลับกันแพ้สลับกันชนะคนละรอบวันละรอบนะผมบอกก่อนนะวันละรอบนะครับสองวันคุณได้เลยนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมรางวัลนี้ง่ายมากเลยนะครับก็อื้อฮือเป็นรถเจริงๆนะผมผมยังชั่งใจว่าจะเล่นดีไหมนะจริงๆมันก็ง่ายนะแต่รถมันเป็นรถที่ผมไม่ <laughs> ตอนผมมีตังค์ผมยังไม่ซื้อเลยนะ <laughs> อาจจะแบบเราอาจจะไม่ชอบไงรถปั่นๆเอาอาจจะชอบรถในร้านซิปที่เบ่งมากกว่านะครับผมไปดูร้านเอ่อไปดูร้านเล็กกันหน่อยครับผมว่ามีอะไรคูณกันไหมนะเพื่อนอื้อหือขาวโพลนมาเลยนะครับผมไม่มีอะไรคูณเลยนะครับใน Stunt Race นะครับผมใน race ครับผมอื้อหือนิ่งเลยนะฮะนิ่งเลยนะครับโอ้โหเลสก็ไม่มีอะไรคูณเลยนะครับผมอย่างนี้นะดูจากสภาพแล้วนะครับ อื้อฮือ ทั้ง Street Race Star Race อะไรไม่คูณเลยนะครับผม พิสูจน์ Race อะไรนะครับ ดู mission กันหน่อยครับผม mission ก็ ก็ไม่น่าคูณนะครับ ดู ดูจากสภาพแล้วนะครับ ก็ไม่น่าคูณนะ First Dose Last Dose ก็คูณบ่อยจนมันไม่คูณแล้วนะฮะ <chuckles> อื้อฮือ ไม่มีอะไรคูณแล้วครับผม ก็สรุปว่าไม่มีอะไรคูณเลยนะครับผม สำหรับการเล่นนะครับผม มีแค่ Arena War นะครับผม Arena War คูณสองนะครับ ดูสังเกตดีๆนะ คูณทั้ง เอ พี อาร์ พี แล้วก็เงินนะครับ บางคนอาจจะมองว่าผมอะเข้าใจนะครับ อาร์ พี กับตัง แต่ผม เอ พี ผมไม่เข้าใจ เอ พี มันคือเลเวลของ Arena War ครับเพื่อนๆ มันคูณเลเวลของ Arena War ด้วยนะครับ บางด่านนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีแบบสามแบบนะครับ มันจะต่างกับเอ่อปกติที่มีแค่ อาร์ บี นะครับผม อาร์ พี กับ เอ่อ ตังนะครับ เอ พี เนี่ยมันคือเลเวลนะครับ คล้ายๆเหมือน แอล เอส นะเพื่อนๆ แอล เอส มันก็จะมีเลเวลอยู่ขวาล่างใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลของ Arena War นะครับ ถ้าคุณเก็บเลเวลไปคุณมันก็จะปลดล็อกรถให้นั่นเองนะเพื่อนนะครับเพื่อนๆ อย่าง อ่า แท็กซี่นะครับผมก็จะปลดล็อกด้วยเลเวล ยี่สิบห้า ของ Arena War นะครับ แท็กซี่สีแดงนะครับผม ประมาณนั้นนะเพื่อนๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นก็ลองชวนเพื่อนๆไปเล่นดูนะครับ แต่หลักๆข้อเสียของไอ้ Arena War เนี่ย มันเหมือน เหมือนผมมองว่ามันยังไม่สุดไง มันทำมาเหมือนยังไม่สุด มันก็เลยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยแบบไม่เลือกที่จะเล่นนะสำหรับผมนะ มันเหมือนแบบอย่างสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันยังขาดอะไรไปนะ มันแบบมันเหมือนจะดีแล้วเดี๋ยวอีกแก๊กนึงอะไรประมาณเนี้ย ผมว่ามันยังขาดอะไรไปนะครับ แล้วก็จะบอกก่อนเลยนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่อยากทำธุรกิจต่างๆนะครับ ก็จะแนะนำว่าในธุรกิจในสัปดาห์นี้ผมก็มี เอ็ม ซี นะครับผม ทั้ง ทั้ง อ่า ทั้ง Resupply นะครับผม แล้วก็ขายนะครับผม คูณสองนะเพื่อนๆ ทั้ง อ่า อ่า ทั้งเงินนะครับผม ทั้ง อาร์ พี เลยนะครับ ทุกธุรกิจนะครับผม ห้า ธุรกิจเลยนะครับผม ก็จะมีคูณสองนั่นเองนะเพื่อนๆ ใครที่ อ่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วส่งกล่องไปนะครับผม ในสัปดาห์นี้ก็ลองไปขาย เอ็ม ซี กันดูนะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องใช้คนนิดนึง ถ้าไม่อยากใช้คนก็ต้องใช้วิธีการ Warp Job ช่วยเท่านั้นนะเพื่อนๆนะ ก็คงไม่มี ไม่รู้จะแนะนำวิธีไหนแล้วนะเพื่อนๆ โอเคครับผมก็ลองไปทำกันดูนะ ในสัปดาห์นี้มี เอ็ม ซี นะผม วันนี้ อ่า ในสัปดาห์นี้ผมอาจจะเล่น เอ็ม ซี ให้ดูในบางครั้งบางคราวนะผม ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับผม ที่คนไม่ค่อยคิด เพราะว่าข้อเสียของมันคือโดนปล้นง่ายมากนะ ผมบอกมือใหม่ก่อนนะ เผื่อมือใหม่บางคนฟังผมอยู่นะ โดนปล้นง่ายมากนะครับ โดนโคตรง่ายเลยนะครับ ถ้าคุณเพื่อนๆเก็บของแค่เกิน สามสี่ หลอดขึ้นไป โอ้โห แบบเปิด เอ็ม ซี ทียังไม่ทันเรียกมอไซค์เขาเผื่อมันโทรมาแล้วนะเพื่อนๆ โดนอีกแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะขายก็คือควรไปขายที่โกดังเลยนะครับ จบปัญหากว่านะฮะ แบบไปขายแบบเปิดปุ๊บขายปั๊บอย่างนี้ยากกว่านะ อย่าไปแบบเปิดแช่ไว้นะ เอ็ม ซี นะ อืม ก็และแถมพวกโกดังต่างๆของ เอ็ม ซี ก็ค่อนข้างใช้ทุนสูงนะครับผมเหมือนกับส่งกล่องแต่ของส่งกล่องเนี่ยมาส่งทีเดียวมันคืนทุนนะครับแต่ของอ่า เอ็ม ซี ถามว่าคืนทุนไหมจริงๆส่งประมาณสองรอบนะครับคืนทุนเลยยกเว้นนะครับยกเว้นคนในเซิร์ฟมันมีอยู่เยอะมันได้เงินเยอะอะไรอย่างงี้มันก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเพื่อนเราก็จะได้เงินไปด้วยนะแต่อาจจะได้ไม่เยอะเท่าเรานะเพราะว่าเราเป็นเจ้าของนะครับเราควรที่จะไปช่วยเพื่อนนะ โอเคครับผมก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็นอกจาก Arena War คูณนะครับแล้วก็ เอ็ม ซี คูณก็อย่างอื่นก็น่าจะไม่คูณกันแล้วนะครับผมแล้วก็มี เอ็ม ซี นะครับผมลดราคาเพื่อนๆก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับเผื่ออยากย้ายย้าย location นะ แล้วก็จะบอกว่าพวก mission ต่างๆของ เอ็ม ซี นะครับผมก็คูณด้วยเช่นกันนะเพื่อนๆก็ไปทำกันด้วยนะครับผมคูณสองนะครับคูณสามกันเลยบางอันนะบางอันคูณสามเลยนะครับ และถ้าแล้วผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆลอง resupply สักครั้งหนึ่งนะในอ่า การขโมยนะผมใช้ผมใช้คำว่าขโมยแล้วกันเพื่อนๆลองไปขโมย supply สักรอบหนึ่งนะในสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันได้เงินเพิ่มนั่นเองนะครับผมมันได้อ่ามันได้เสื้อผ้านะมันมีเสื้อผ้าของมันอยู่ขอโทษขอโทษนะฮะไม่ไม่ใช่เงินนะเป็นเสื้อผ้านะผมเราได้เสื้อผ้าเพิ่มนะครับแล้วก็อ่าถ้าเราขาย เอ็ม ซี ในสัปดาห์นี้ก็จะได้ลายรถนะครับผมของตัว แอล สามสิบห้า นะครับนี่ของรถ แอล สามสิบห้า เลยคันนี้นะเพื่อนๆเป็นลายแบบ Lightning เลยนะครับผมเป็นลายไฟฟ้าเลยนะครับใครอยากได้ก็ ไปจัดกันนะครับไปลองขายกันหรือบางคนที่ทำอยู่แล้วก็ดีไปนะเพื่อนก็ได้จะปลดล็อกลายรถไปปลดล็อกเสื้อไปนะครับก็ลองไปเล่น mission ดู mission ของ เอ็ม ซี ก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับคล้ายๆ วี ไอ พี Work ของอ่า ซี โอ เลยนะครับผมอ่าในสัปดาห์นี้ก็คงจะฝากกันเท่านี้นะเพื่อนๆนะ ก็จะสังเกตว่าผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะเพื่อนในสัปดาห์นี้จริงๆก็อยากจะลงนะอือหือติดปัญหาเดียวคือไฟครับผม <laughs> แต่ว่าก็มีน้องๆโอ้โหเขาก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากก็ขอบคุณมากๆเลยนะบางคนที่ถึงกับโดเนทมาให้เลยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็มีแต่คลิปนะครับผมที่จะดำเนินต่อไปนะครับที่จะพยายามมอบให้เพื่อนๆคืนไปนะสำหรับคนบางคนที่โดเนทมาให้ผมนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรฝากกันแล้วนะเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆก็ขอบคุณมากๆสำหรับ สองพัน subscribe ของผมนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม